สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องกาฟิวนะครับช่องน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับวันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับกับเจ้าโตต้านะครับรีโว สองจุดแปด นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหัวเดี่ยว โฟร์วิน นะครับโตต้ารีโวเครื่อง สองจุดแปด บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครมากๆเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาเพียง หกแสนเก้าพัน บาทเป็นสีเทาดำสภาพโคตรสวยสภาพบอกเลยว่า อย่างแจ่มนะครับนี่ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยสุดๆนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้หัวเดี่ยวโฟร์วินนะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับน้องฟิวมีสามสาขานะครับมีสาขาสุราษฎร์ธานีสองสาขาและสาขากรุงเทพอีกหนึ่งสาขานะครับบอกเลยว่ารถสวยเกรด เอ นะครับแล้วมีให้เลือกหลายสีเลยทีเดียวมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทาดำขาวหรือว่าสีเทานะครับก็สามารถปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดน้องกาฟิลมาได้เลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยสุดๆแล้วพามาให้ชมกันนะครับของแต่งมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะครับตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นยางใหม่แม็กใหม่ซุ้มล้อบันไดด้านข้างกันชนท้ายนะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ บอกแล้วนะครับว่าน้องฟิวจัดหนักจัดเต็มให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยเกรด เอ เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับจะได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่นะครับโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวไฟเป็น multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับโคมไฟใสๆนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าแต่งออฟโรดทุกคนดู มูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทแล้วแต่งไม้ใหม่ด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าน้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็นี่โฉมหน้าของเขาเป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับโลโก้เป็นโครเมียมกระจังหน้าสีดำนะครับตัวรถเป็นสีเทาดำดูหล่อดูดุดันมากๆเลยแล้วเลขไมล์โคตรน้อยไม่เสียไม่เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับรถสวยเกรด เอ เลยนะครับนี่รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันหลังการขายนะครับนี่ โอ้โหตัวรถนะครับจะได้ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับนี่มีซุ้มล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วยางนะครับเป็นยางออฟโรดนะครับนี่ยางออฟโรดพร้อมลุยเลยนะครับยางออฟโรดยางใหม่ปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับนี่ยางใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สวยๆเลยแล้วล้อแม็กนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับลายลูกโม่นะครับนี่ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กใหม่นะครับยางออฟโรดก็จะเป็นยางออฟโรดใหม่โอ้โหแล้วด้านในส่วนของตัวซุ้มล้อซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อใหม่ด้วย นี่ ซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อใหม่ด้วยนะครับนี่จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับทับทิมติดด้านข้างนะครับไฮลักนะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับบันไดด้านข้างติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าออฟโรดแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่ก็ตั้งไม้ใหม่ด้วยนะครับกระจกด้านข้างเป็นสีดำนะครับคิ้วกันสาดตัวรถมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับกันรอยด้ามจับเป็นรีโวนะครับเป็นพลาสติกนะครับด้ามจับของเขาเป็นสีดำนะครับตัวรถสีเทาดำนี่ หัวน็อตเดิมนะครับแมนองแมนอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่หัวน็อตนะครับสภาพสวยๆนะครับด้านข้างตัดด้วยผ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกทั้งบานเลยนะครับลำโพงดังแน่นฟังก์ชันแน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆโรงงานนะครับนี่ หัวน็อตเดิมแผ่นเพจนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเพจเดิมๆโรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับให้ดูเม็ดอาร์คกันต่อนะครับนี่แกดูเม็ดอาร์คกันต่อนะครับนี่ ตัวเม็ดอาร์คก็เดิมๆโรงงานนะครับทุกคนดู เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับรถสภาพสวยเกรด เอ เลยนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างนะครับนี่ภายในของเขากว้างๆเลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ นี่ทางขึ้นนะครับจะมีด้ามจับเรียบร้อยนะครับทางด้านบนและด้านหน้าเลยนะครับนี่ม่านบังแดดนะครับสวยๆนะครับรถไม่มีรอยเจิมเลยนะครับรถสวยเกรด เอ แบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ ตัวคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่เกหน้ารถที่ใส่ของหน้ารถเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถน้องฟิวบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายคนมากจะเอาไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับเอาไปใช้งานต่างๆนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนี่จะมีช่องใส่ของด้านบนและด้านล่างด้วยนะครับนี่ เกหน้ารถก็ช่องใส่ของกว้างขวางเยอะแยะมากมายนะครับแล้ววางแก้วน้ำได้ด้วยโอ้โห ตอบโจทย์มากนะครับตัวนี้น้องฟิว เอาไปเข้าสวนลุยสวนคือสบายๆเลยนะครับรถสวยเกรด เอ แบบนี้เลยนะครับใครมองหาอยู่น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับแล้วเบาะก็ได้เบาะหนังด้วยนะครับนี่ ดูรอบๆคันกันต่อนะครับนี่รถสีเดิมโรงงานนะครับยางก็ยางใหม่ออฟโรดทั้งสี่เส้นเลยนะครับนี่ตัวแม็กไลเนอร์ก็สภาพตามการใช้งานนะครับก็สภาพถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานเลยนะครับ ตัวรถน้องฟิวสวยชอบมากนะครับดูเมนอาร์ค สวยๆนะครับใครที่มีสวนนะครับอยากเอาไปลุยหรือว่ารับเหมาอยากไปลุยนะครับตัวนี้น้องฟิวแนะนำมากแล้วตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนี่ ตัวไฟท้ายนะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ ไฟท้ายแท้ๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับกราโตต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแมนอาร์คเดิมนะครับนี่ ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านในนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ จะได้ในส่วนของกันชนท้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อย โอ้โห บอกเลยว่าพร้อมลุยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถไปติดที่ลากจูงได้นะครับนี่ สามารถไปติดที่ลากจูงได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีในส่วนของกันชนด้านท้ายมาให้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้เนาะสวยๆเลยนะครับ แล้วติดตั้งมาให้ใหม่ด้วยนะครับ ไฮลักซ์รีโวก็จะเป็นโครเมียมนะครับทุกคน บอกเลยว่าตัวนี้ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้ทางเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อมาได้นะครับ รถสวยเกรด เอ นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ น้องฟิวบอกเลยว่าน้องฟิวชอบมากๆนะครับ นี่ มาดูในส่วนของคนขับกันบ้างนะครับ เปิดให้ดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ กระจกนะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ คนขับเป็นออโต้นะครับ หัวน็อตประตูนะครับ จุดแต้มสีครบนะครับ เม็ดอ่าไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของนี่เม็ดอาร์คกันต่อ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับรถสภาพสวยเม็ดอาร์คไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยชนนะครับ ไม่มีรอยต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังจะได้ในส่วนของอุปกรณ์แม่แรง แล้วก็ประแจมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คู่มือครบครันเลยนะครับ ก็ถือว่า จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์คู่มือการใช้งานรถนะครับ นี่ ประแจนะครับ แม่แรงต่างๆ คือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ นี่ ภายในของเขาได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ ภายในสวยๆภายในกว้างขวางนะครับ นี่ น้องฟิวสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับ อ่า สตาร์ทให้ดูกันเลย นี่ สวยๆเลยนะครับทุกคนตัวพวงมาลัยของเขาสี่ก้านนะครับ ตัวพวงมาลัยของเขาสี่ก้านนะครับนี่ หุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับโลโก้ก็อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับโลโก้ของเขามีพวงมาลัยคือไม่มีคราบเหลืองเลยนะ รถไม่มีคราบเหลืองแล้วพวงมาลัยคือหุ้มหนังใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหแล้วเลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับไม่แท้นะครับรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีผลตรวจโครงสร้างรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด เอ มีคุณภาพแน่นอนนะครับใครสนใจน้องฟิวแนะนำมากนะครับรถสวยรถเกรด เอ นะครับนี่ หน้าจอของเขานะครับจะได้ในส่วนของหน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับทุกคนนี่ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอของเขานะครับนี่ โอ้โห ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนมากแล้วรถสวยมากๆเลยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับหก speed นะครับนี่ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกหก speed แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่ โอ้โหนะครับ ตัวนี้ก็ปุ่มขับ four นะครับแอร์ต่างๆเย็นนะครับเบรกมือนะครับนี่ ไฟนะเปิดได้ปกตินะครับ นี่ม่านบังแดดนะครับ สวยๆ ไมล์หลักหมื่นนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับกับเจ้าโตต้านะครับรีโวสี่นะครับตอนเดียวโฟวินนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ติดต่อน้องฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย